เรามีทีมวิทยากรนะคะ มาจากสถาบันรามจิตตินะคะ ซึ่งเป็นวิทยากรมืออาชีพนะคะ ในเรื่องของการผลิตหนังสั้น การทำสารคดีนะคะ พวกเรานะคะ ซึ่งเป็นทางโรงเรียนที่ได้รับการคัดเลือกมาแปดโรงเรียนนี้นะคะ แล้วก็ขอให้นำความรู้นะคะที่ได้นะคะ เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะ
คือไม่ใช่ว่าอยากเรียนรู้อะไรไปทำหนัง คือแต่ว่าในกระบวนการทำหนังเนี่ยเขาต้องได้เรียนรู้ไปด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นเนี่ยมันเป็นการสอดแทรกเรื่องของการเรียนรู้ไปในการ์ตูนได้อย่างดีเยี่ยมแล้วก็ถ้าเกิดอาจารย์คนคนไหนสนใจที่ว่าจะนำกระบวนการสารคดีกระบวนการทำหนังไปใช้ในห้องเรียนจริงๆเนี่ยเออการ์ตูนเล่มนี้ก็จะช่วยได้
ไปชั้นปสี่
วันนี้มาทำอะไรครับ
เรียนวา
แต่นาย แฟนโป้งแต่การ
มาหาความรู้เกี่ยวกับหนังสั้นค่ะ
ชื่อหัวข้อ ไปเพื่อแรกดีไหมส่งย้อนกลับบ้านดีป่ะเราเราเรา
ด้วยความยากจนยากลำบากเขาก็เลยตัดสินใจพากันขึ้นเรือสำเภาเพื่อที่จะมาทำงานในอีกที่หนึ่ง
จบแล้ว
เขาประสบความสำเร็จ เขาเลย ขยายร้านครับ จน มีเงินเก็บมากมายครับ
คือหนึ่งหาประเด็นสำคัญให้ได้ก่อนเราจะทำหนังยังไม่ต้องบอกว่าเรื่องอะไรแต่ว่าทำหนังเกี่ยวกับอะไร แล้วไอ้คำว่าเกี่ยวกับอะไรเนี่ยคำหนึ่งคำที่จะนิยามนิยามหนังของเราคืออะไรมันเกี่ยวกับอะไรได้บ้างแล้วไอ้เอาไอ้ที่มันแตกออกมาเนี่ยมาเรียงใหม่ดูว่าเราจะเรียงไงให้มันน่าน่าสนใจทีนี้แหละไอ้ขั้นตอนการใส่บทใส่คำพูดขั้นระหว่างต่อเรื่องเนี่ยมันค่อยมาทีหลัง นะครับ สี่ภาพเนี่ยมันมีคนจริงๆที่อยู่ในประวัติศาสตร์จริงๆอ่ะ แล้วเราทำหนังจากเรื่องที่มันเกิดขึ้นจริง โดยให้มันเป็นหนังนะผมมีความรู้สึกว่ามันมีพลังกว่าเยอะ
ที่ทำให้ให้งานของรัฐกิจงานของเราก้าวไปอีกระดับหนึ่งมันแค่นั้นเองครับเพราะว่าอย่างที่
หลังเล่น
ขอบคุณมากครับผ่านเลยครับ หัวเข่า หัวเข่า ความสุข ได้ครับไม่เป็นไรครับ
ความสุข
นึกถึง วิถีชีวิตของคนทั่วไปอย่างเช่นภาพ คนกำลังขับรถนกกำลังบินคนกำลังพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำมาเหมือนกันเลย ทุกเรื่องคือแบบขั้นตอนหรือว่าการดำเนินเรื่องเหมือนกันแต่สิ่งที่ทำให้คนแบบตรึงประทับใจนอกจาก ไอ้ที่เราถ่ายทอดเนี่ยก็คือภาพ
ทำไมงานมันถึงต่างต่างกับกับกับงานที่ที่มันออกมาให้เราที่เราชมว่าสวยหรือว่ามันดีอะไรเงี้ยมันคือตรงนี้ก็คือมันมีเรื่องที่คำนึงเยอะมากเลย
อืมถูกต้องครับ
สื่อไม่ออกก็เขียนบรรยายข้างล่างอาจจะจนหมดเวลายังไม่เสร็จ ไม่ต้องถึงขนาด
ธรรมชาติเอาเอาไว้อยู่ก่อนก่อนจะทำอะไร เอาอยู่ก่อน
หรือว่าน้องซินถ่ายฉากนี้เป็นฉากที่หนึ่งฉากที่หนึ่งน้องซินต้องเป็นคนถ่าย
มาถ่ายหนังสั้นครับผม
ครับถ่ายเรื่องอะไรครับ
เรื่องหญ้าครับ
หญ้าครับ ตอนนี้เรากำลังจะถ่ายเก็บถ่ายฉากไหนครับ
ฉากพื้นที่ว่างเปล่าถ่ายหญ้าฮะ
ถ่ายหญ้านะครับ แดดร้อนมากวันนี้
ร้อนมาก
ไหมครับ
เอาไปถ่ายเรื่องสงบครับ
สงบครับตอนนี้กำลังจะย้ายกองถ่ายไปที่ไหนครับเนี่ย
ขอไปนี่ครับพระพุทธรูปเลยครับ
พระพุทธรูปครับ
ได้ถ่ายแล้ว
ได้ถ่ายแล้ว
หัวเข่า
หัวเข่า และเมื่อกี้เป็นช็อตเกี่ยวกับอะไรของเขาของของหัวเข่าครับนี่
หัวเข่า
เดินเดินใช้หัวเข่า
ด้วยความมั่นคง
เร็วมากเร็วมาก ลองตกบันไดซินเอาตัวเองไม่ค่อยๆแพน
พอเราถ้าเกิดเรานั่งคนเดียวเนี่ยครับเรานั่งคนเดียวเนี่ยเข่าเราก็ได้สองข้างครับแต่ว่าพอมีคนอื่นมาเนี่ยเข่าก็ต่อต่อกันเป็นวงครับมันก็เหมือนว่าทุกคนได้หันหน้าเข้ามาคุยกัน
ไอ้นี้ป่ะครับเราต้องจับเข่าคุยกัน ประมาณนั้น มันแอบสดมากเลยครับมันสดมาก
วัตถุประสงค์ครับ เข่าครับผมชอบใจตรงเข่าครับแต่ถ่ายเข่าได้ดีมากกระวนเป็นวงกลม ผมยอมรับว่าตรงวัตถุประสงค์
แต่ว่ามันยากตรงที่ว่าเออมันมีนามธรรมขึ้นมาแล้วมีคำขึ้นมาแล้วแต่เราจะสื่อเป็นภาพยังไง
ทุกวันนี้มีแต่ความเร่งรีบเคร่งเครียด
อุปสรรคนะคะก็เป็นเรื่องของสถานที่อะค่ะแล้วก็สภาพอากาศมันไม่ค่อยอำนวยในการถ่ายทำค่ะขอบคุณค่ะ
น้องซินเพราะมันบทบรรยายมันดีไงแต่ว่าเราหลายปุ๊บมันสรุปสรุป อาจจะสลับกันนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่ว่ามันเรื่องทำง่าย
เวลาที่ พระอาทิตย์จะตกตอนไหนลมจะมาตอนไหนครับอย่างฉากที่ ต้นไม้ครับฉากสุดท้ายพัดจนแขนโป่งครับตอนลมมันก็ไม่มา
อ๋อมีเบื้องหลังมีเบื้อง
นักเรียนทุกคนก็ทุกคนมีความคิดเป็นของตัวเองกล้าแสดงออกอันนี้จะเป็นเพียงแค่แนะนำว่าควรทำแบบนี้ดีไหมชี้แนวทางแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเด็กเขาจะคิดเอาเอง
จากการกิจกรรมวันนี้ด้วยก็คือว่าก่อนที่เราจะไปสร้างเรื่องขึ้นมาเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจให้กับประเด็นชัดเจนก่อนเดี๋ยวว่าคนดูปุ๊บเขาจะได้อะไรออกไปหรือเขาจะเกิดคำถามอะไรต่อ
จะไปถ่ายรูปอะไรดีวันนี้
ดอกไม้
ดอกไม้เดี๋ยวไปหาดอกไม้กัน
ไหนเนี่ย
เออขาวขาวโบ๊ะเลย
ขาวโบ๊ะเลยตอนแรกนับจากไหน
แบ่งความสนใจสองส่วนแล้วก็ที่มันไม่น่าสนใจก็ไม่ส่วน เป็นรั้วรั้วกำแพงอะไรเงี้ยอ่าเป็นรั้วหรือเป็นอะไรก็ได้นะครับอันนี้เป็นตัวยกตัวอย่างให้เห็นชัด ไม้หรืออะไรก็ตามหรือแนวบันไดอะไรพวกเนี้ย ที่เขาบอกเป็นแนวแม่น้ำคือว่า มีมีคุณครูมาด้วย มีหกโจทย์นะครับ หนึ่ง สามส่วน นะครับสอง จุดตัดเข้าช่องนะครับ สามเส้นนำสายตา สี่กรอบภาพ สร้างกรอบไว้ภาพนะครับห้าภาพนามธรรม แล้วก็หกคือองค์ประกอบที่ที่สมบูรณ์การจับองค์ประกอบนะครับ
ตัวดำเหมือนดินนาดอน โบกมือลาแก้วตาควันอ่อนแม่คนตางอน อย่าลืมชาวเรือ
กินอะไรพระบ้าอะไรบิณฑบาต
เรื่องฟอนต์อาจจะต้องปรับให้มันสวยงามกว่านี้หน่อยตอนตอนจบนะครับ
ครับ
ผมไม่ได้คิดว่าจะต้องใส่เอฟเฟกต์หรือใส่อะไรมากมายแค่สื่อออกมาง่ายๆว่าคนดูเข้าใจก็พอก็เลยคิดว่าทำเป็น teaser ดีกว่าเพราะว่าหนังเราสั้นด้วยแล้วก็ถ้าเกิดเอามาทำต่อต่อต่อเป็นเรื่องๆเนี่ยผมว่าผมจะดูไม่เข้าใจก็เลยใช้ตัวหนังสือเป็นการเชื่อมฉากแต่ละฉาก
ในอนาคตเราคงได้ร่วมไม้ร่วมมือกันอีกนะคะ นำสิ่งนี้นะคะกลับไปนะคะ ใช้ประโยชน์นะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้ความร่วมมือนะคะ